สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ มองเห็นวิวภูเขาเลยนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ วิวสวยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ พร้อมบ้านนะคะ สามารถยื่นกู้สินเชื่อได้ค่ะทุกท่าน อยู่ติดถนนลาดยางสองด้าน เขตพื้นที่สูงนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บนเนื้อที่ สาม ไร่เศษนะคะ ภายในพื้นที่มีบ้านหนึ่งหลัง ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงค่ะ สภาพบ้านพร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ ซ้ำทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ ทุกท่านซ่อมแซมเล็กน้อยนะคะ ก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ เจ้าของบอกขายในราคายกแปลง บ้านพร้อมที่ดิน สาม ไร่เศษนะคะ สามล้านแปดแสนบาทค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ มองเห็นวิวภูเขาค่ะทุกท่าน อากาศดีอยู่กับธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับการอยู่บ้านสวนนะคะ ทำเป็นบ้านสวนเกษตรนะคะ เหมาะมากๆค่ะทุกท่าน โดยจะประกอบกิจการต่างๆก็ดีนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญหลายๆแห่งนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ อยู่ใกล้ด่านทางขึ้นเขาใหญ่เพียงแค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะคะทุกท่าน เป็นบ้านแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ มีมะม่วงกระท้อน มะไฟ มะพร้าว ลิ้นจี่ด้วยนะคะ อยู่ใกล้เทคโนโลยีพระจอมเกล้าปราจีนเพียงแค่ สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ตัวเมืองปราจีน สิบห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกค่ะทุกท่านเข้าแบงค์ได้นะคะ ครอบครองกรรมสิทธิ์ซื้อขายได้ปกติค่ะ สามารถขอเป็นโฉนดนสสี่จได้นะคะ มีระวางแล้วเรียบร้อยค่ะ ทำเรื่องออกโฉนดได้เลยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมแปลงได้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ประกอบการตัดสินใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ มีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะทุกท่าน นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ